7 เคล็ดไม่ลับ พัฒนาตัวเอง เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ให้ดีกว่าเมื่อวาน การพัฒนาตัวเองต้องอาศัยการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและเทคนิคต่างๆ มาผสมผสานด้วยกัน ซึ่งวันนี้มีเคล็ดไม่ลับมาฝากกันครับ ข้อ 1 เปลี่ยนความคิดพร้อมเรียนรู้ คนเราไม่มีใครทำอะไรถูกต้องไปเสียทุกอย่าง และไม่มีใครทำผิดพลาดได้ทุกอย่างเช่นกัน แต่การที่ไม่กล้าทำอะไร เพราะกลัวความผิดพลาด สิ่งนี้ถือเป็นวิธีคิดที่ควรปรับเปลี่ยน ความคิดเช่นนี้จะเป็นตัวปิดกั้นการเรียนรู้ และปิดกั้นการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ซึ่งเท่ากับเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ไม่ได้พัฒนาตัวเองนั่นเองครับ ข้อ 2 ตั้งเป้าหมายแล้วไปให้ถึง ให้ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน ลิสต์ภารกิจออกมาเป็นข้อๆ ว่าอะไรที่เราและทีมงานต้องทำร่วมกันบ้าง แล้วค่อยนำแต่ละข้อนั้นมาเป็นตัวเปรียบเทียบว่า ในวันแรกกับวันนี้ เราเดินทางมาไกลเท่าไหร่แล้วสำเร็จไปแล้วกี่เรื่อง เป็นการวัดความสำเร็จได้ในแต่ละขั้น ที่สำคัญเป้าหมายและภารกิจย่อยนั้น ต้องอยู่บนพื้นฐานของความท้าทายที่เป็นไปได้ วัดผลได้ และต้องกำหนดระยะเวลาเอาไว้อย่างชัดเจนด้วย ว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะไปถึงเป้าหมายนั้นครับ ข้อ 3 มองหาจุดแข็งของตัวเอง การมองหาจุดแข็งของตัวเอง จะทำให้เราเข้าใจแนวคิดและพฤติกรรมของตัวเองที่ผ่านมาได้มากขึ้น รู้จักการนำจุดแข็งของตัวเองมาใช้ในการทำงานได้ดี เป็นผู้นำที่ดี และที่สำคัญ เมื่อเราเห็นจุดแข็งของตัวเองแล้ว เราก็จะสามารถมองเห็นจุดแข็งของทีมงานได้เช่นกัน ซึ่งจะนำไปสู่การมอบหมายงานให้ตรงกับความสามารถของแต่ละคนได้มากขึ้น ส่งผลให้ทีมงานทำงานได้อย่างมีความสุข รวมถึงเป็นการเพิ่มคุณภาพของชิ้นงานได้อีกด้วยครับ ข้อ 4 เรียนรู้จากความผิดพลาด อย่ากลัวที่จะพูดถึงความผิดพลาดของตัวเองในอดีต เพราะนั่นคือประสบการณ์สำคัญที่จะทำให้เราไม่ก้าวพลาดเหมือนเคย เราควรนำความผิดพลาดในอดีต มาถอดบทเรียนว่า วิธีคิดใด รวมถึงวิธีการใด ที่ทำให้เราเกิดเหตุการณ์นั้นๆขึ้น ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่ความผิดพลาดคือ ครูที่ดีที่สุดในชีวิตจริง ข้อ 5 รับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนอื่น ข้อนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานประจำหรือจะเป็นธุรกิจส่วนตัว การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รู้จักการเข้าสังคม และสร้าง connection จึงเป็นสิ่งจำเป็น เพราะเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้คนเดียว การที่จะประสบความสำเร็จก็ไม่สามารถทำได้คนเดียวเช่นกัน การเข้าสังคมทำให้เราได้แลกเปลี่ยนมุมมองทางความคิด รวมถึงวิธีการจัดการและบริหารในด้านต่างๆได้ ซึ่งสิ่งนี้นับเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายและประสบความสำเร็จได้รวดเร็วขึ้น ข้อ 6 ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องที่ดี แต่การมุ่งมั่นพัฒนา หรือการฝึกฝนมากเกินไป สามารถส่งผลให้เกิดความท้อถอย เหนื่อยล้า ได้ทั้งกายและใจ ที่สำคัญอาจเกิดความเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นการให้รางวัลตัวเองได้พักบ้าง ผ่อนคลายบ้าง หรือมีความสุขกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดบ้าง จึงเป็นเรื่องที่ควรทำอย่างยิ่ง เมื่อร่างกายและจิตใจได้พักได้เติมความสุขแล้ว ก็จะทำให้มีแรงไปต่อเพื่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ ที่สำคัญ อย่ารู้สึกผิดที่จะให้รางวัลกับตัวเอง เพราะตามทฤษฎีทางจิตวิทยาแล้ว การให้รางวัลตัวเองเท่ากับเป็นการเสริมแรงในด้านบวก เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายได้อย่างมีความสุข ข้อ 7 ดูแลสุขภาพอยู่เสมอ วิธีพัฒนาตัวเอง นอกจากจะเริ่มจากภายในคือ การมีสุขภาพจิตที่ดี และการมองโลกในแง่บวกแล้ว การมีสุขภาพกายที่ดีก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กัน โดยระหว่างที่เราพัฒนาตัวเอง เราก็สามารถดูแลสุขภาพร่างกายควบคู่กันไปด้วย เพราะเมื่อใดก็ตามที่สุขภาพกายไม่เอื้อต่อการเรียนรู้แล้ว ต่อให้ใจอยากเรียนรู้ อยากพัฒนาต่อ ก็ไม่สามารถทำได้ ซึ่งจะกลายเป็นสิ่งที่บั่นทอนตัวเอง และยืดระยะเวลาไปถึงเป้าหมายออกไปได้เช่นกัน ดังนั้นเมื่อสุขภาพจิตดี ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกายควบคู่กันไปด้วย เพื่อการไปถึงเป้าหมายได้อย่างแข็งแรงและเป็นสุข คงปฏิเสธไม่ได้ว่า ทุกคนก็ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น แต่การที่จะประสบความสำเร็จได้ ต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจังหวะเวลา โอกาส และการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้จะมีอยู่บางเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เช่น เรื่องของจังหวะเวลาและโอกาส แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เราสามารถควบคุมและสามารถลงมือทำได้ก็คือ การพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น การเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ อย่ากลัวที่จะทำผิดพลาด เพราะนั่นคือครูที่ดีที่สุด และอย่ารู้สึกผิดที่จะให้รางวัลกับตัวเองบ้าง ซึ่งเหล่านี้เป็นวิธีพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราได้ไปถึงเป้าหมายและประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ได้ในที่สุดครับ